กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดเป็นอะไร หือ หือ เป็นอะไร สวัสดีค่ะ โอ้โห แม่หางดีบอกเปิดกล้องก็ต้องสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างมิ่งมงคลนะคะ <laughs> เป็นอะไร ร้อง ร้องเป็นอะไรครับ หือ กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดเป็นอะไร หือ หือ เป็นอะไร โอ้โห คุณแม่ อุ๊ย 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 เป็นไรครับมิ่ง เป็นไรครับ จ๊ะเอ๋ เป็นอะไร ร้องทำไม กรี๊ดกราดเลย กรี๊ดกราดเลย จ๊ะเอ๋ อะ จุ๊บ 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 ไม่มีอะไรมาให้ผมเลย มิ่งบอก เมื่อกี้ยังดีดอยู่เลย มิ่ง มิ่งครับ ตีตูดช้างน้อยก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับหน่อย หาหยัง หาอีหยัง อยากป่วนแล้วเหรอ เอ๊ะ อยากป่วนแล้วใช่ไหม ผมอยากป่วนแล้วพ่อเปาไปไหนแม่เจี๊ยบ ไปเรียกพ่อเปามาปล่อยผมเลย ผมอยากปล่อย ผมอยากป่วนแล้วครับ เดินวนเดินวน เดินวน เป็นไรครับเป็นไร เฮ้ยเรียกร้องความสนใจ เรียกร้องความสนใจนะคะ ตอนไหนพ่อเปาจะมาปล่อยผมไปป่วนเนี่ย รอนานแล้วนะ <laughs> พี่บอกรอนานแล้วเดี๋ยว ผมฉี่ผมอึ คอยแล้วนะ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะคะคุณแม่ที่กำลังรับประทานอยู่นะคะ